เนี่ยเขียนว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต หมดแล้วหมดแล้ว
ครับ
พี่เกลลี่เล่นกับสายไหม นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านน้องดีไซน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังทานไอติมกันอยู่เลยนี่ทานมาทานไอติมใช่ไหมครับ
ไหน
อร่อยไหมครับ อร่อยนี่ดูสายไหมตัวใหญ่มาก นี่ โอ้ สายไหม โอ้ตัวใหญ่จังเลย นี่เราเข้ามาแล้วค่ะ ธันวาเข้าไปไหนแล้วธันวา เข้ามาเล่นกับใครคะ อุ้ยเข้าไม่ได้อะดีไซน์ เนี่ยเขียนว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ให้แม่เกดเข้าไหมโอเคไปเข้าไป ธันวา โอ้โห เข้ามาเล่นห้องของเล่นพี่ดีไซน์อีกแล้ว ชอบใจใหญ่เลยใช่ไหม ทำอะไรครับทำมาทำอะไร ทำมาทำอะไรครับ โอ้ทำเครื่อง ทำอาหารใช่ไหมครับ <laughs> พี่ใหม่ปวนเมือง
มาทำไมเรามาผัดกัน
นี่นะคะห้องของเล่นสวยมากของเล่นเยอะมากเลย นี่นะคะ ตอนนี้ธันวาเล่นสกูตเตอร์นะคะเป็นสกูตเตอร์แบตนะ ต้องกดว้าวระวัง เรายังเลี้ยวไม่เป็น
มาฝั่งนู้นนะ
มาเลยมาเลยกดเลยกดเลย
กดเลย
พี่เกลลี่เล่นกับสายไหม
โอ้เจ็บโอ้เจ็บเล็บมันยาวพี่
ไปแล้ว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  เดี๋ยวว่า หมดแล้วหมดแล้ว
ชอบไหม
ชอบ นี่นะคะทุกคน
อีกแล้วเนี่ยเจ๊เราชอบถ่ายตอนเราเหวอนะคะทุกคน
นี่นะคะ ตอนนี้หลังจากที่เราปล่อยเด็กเล่นกันนะคะ นี่เลยคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคะ ก็มาทานชาบูค่ะวันนี้แม่กุ้งเตรียมชาบูมาให้เรานะคะ นี่นะคะ หลังจากที่กลับมาจากบ้านดีไซน์นะคะธันวาก็มาเล่นทรายหน้าบ้านของตัวเองนะ นี่เดี๋ยวเราดูพี่เกลลี่กันว่าพี่เกลลี่ทำอะไรอยู่นะคะ เกลลี่ทำอะไรคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย